Pedigree Center สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราจะมารีวิวพ่อพันธุ์อเมริกันบรามันเทา อันดับสองของโลก มิสเตอร์ชูว่าสองศูนย์สาม เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ pedigree center dot com นะครับ จากนั้น เราทำการค้นหาโดยใช้ keyword ชูว่าสองศูนย์สามนะครับ ทำการคลิกปุ่มค้นหานะครับ ครับ เราก็จะได้ข้อมูล WR Mister ชูว่าสองศูนย์สาม เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ครับ ชูว่าสองศูนย์สาม มีรหัสที่ทาง Pedigree Center ออกให้ก็คือ หนึ่งสามหกหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ชื่อ WR Mister ชูว่าสองศูนย์สาม เกิดวันเสาร์ที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เพศผู้สีเทา สายพันธุ์บรามันนะครับ มีรหัสอ้างอิงจากสมาคมบรามันของสหรัฐอเมริกาก็คือ B สองเก้าเก้าศูนย์สองหนึ่ง นะครับ Breeder เดบบ้าวัตนะครับ ครับ และนี่ก็คือประวัติส่วนตัวของมิสเตอร์ชูว่าสองศูนย์สาม นะครับ ครับ เราไปดูประวัติทางพันธุกรรมครับ ประวัติทางพันธุกรรมนะครับ พ่อก็คือ เอส ซี เค เซอร์ ชูวาเนโด แม่ก็คือ เอส ซี เค Princess Wall Chuan ปู่ก็คือ มิสเตอร์ วี แปด หนึ่งสามทับหนึ่ง ย่าก็คือ เอส ซี เค เอ็ม เอส ชูวาแอน ตาก็คือ มิสเตอร์ วี แปด หนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง ยายก็คือ เอส ซี เค Princess ชูวา ครับ นี่คือประวัติทางพันธุกรรมนะครับ เราไปดูแผนผังกราฟิกนะครับ ครับ แผนผังกราฟิกของชูว่าจะไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ เพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์ในอดีตนะครับ ไม่ใช่พ่อพันธุ์ยุคปัจจุบันที่ได้รับความนิยมนะครับ มาดูผลงานนะครับ ครับผลงานที่มีชื่อเสียงก็คือ สาม บี มิสเตอร์ชูวานะครับ วี แปด แปดแปดสามทับสองนะครับ และ วี แปด เจ็ดเจ็ดเจ็ด ทับสองนะครับ ซึ่ง วี แปด เจ็ด ทับสองตัวนี้ครับ นิยม ใช้เป็นพ่อพันธุ์ในการสร้างวัวแดงนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่มีพิก เมนต์เด่นเป็นอย่างมากครับ ครับ นี่ก็คือผลงาน เลี้ยงลูกของชูวานะครับ ครับ เราย้อนกลับไปโหมดพันธุกรรมนะครับ เรามาดูรูปภาพของชูวานะครับ ครับ ครับ ชูว่าสองศูนย์สามเป็นพ่อพันธุ์อเมริกันบรามัน ที่ครองตำแหน่ง อันดับหนึ่ง ของโลกเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ เพิ่งจะถูกขึ้นแซงด้วย วี แปด สามแปดศูนย์ทับหก เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ครับ และนี่ก็คือประวัติของ มิสเตอร์ชูว่าสองศูนย์สามครับ พ่อพันธุ์ระดับตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป Pedigree Center ขอขอบคุณครับ